วันนี้น้องมาเรียนรู้อาชีพในฝันกับเบรนด์จูเนียร์สนุกกับอาชีพต่างๆ มากมายค่ะ
เวียงพิงจ๋าวันนี้เรามาถึงมหาวิทยาลัยแบรนด์จูเนียร์ในเมืองคิดส์ซาเนียแล้วดีใจไหมคะ
ค่ะดีใจมากค่ะ
งั้นเราไปสนุกกันเลยนะลูก
ค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนรู้กัน น้องเตรียมพร้อมเป็นประจำด้วย นี่เลยค่ะ แบรนด์จูเนียร์รสช็อกโก้ อร่อยเวอร์ประโยชน์ว้าวเลยค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ที่มหาวิทยาลัยแบรนด์จูเนียร์ค่ะ วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องแผ่นดินไหวสนุกมากด้วย น้องก็ฝันเป็นนักดับเพลิง ไม่ยากค่ะ ฉีดน้ำใส่เพื่อนๆเลยนะ ปิ้ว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  แล้วน้องก็มาเป็นนักแสดง ต้องจำบทเยอะแยะ และลำดับการพูดให้ดี งานนี้ไม่ยากเลยค่ะ น้องทำได้ แล้วก็ลองมาเป็นพนักงานส่งของค่ะ ต้องไม่หลงทางและหาลูกค้าให้เจอ ทำงานเสร็จก็ได้สตังค่าขนมด้วยค่ะ แล้วนี่ค่ะ ได้เป็นนักบิน ปุ่มเยอะแยะ แต่จำได้หมดนะคะ สบายมากๆ
ถ้าอยากพาน้องๆ มาเล่นที่คิดส์ซาเนียแบบนี้ อย่าลืมนำฝากล่องแบรนด์จูเนียร์รสใดก็ได้ มาเป็นส่วนลดค่าเข้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งกล่องลดได้สี่ใบต่อหนึ่งครั้งค่ะ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ
แบรนด์จูเนียร์อร่อยเวอร์ประโยชน์ว้าว